SL อ่ะมี สอง แบบครับ หนึ่ง SL เพราะเราพลาด เราพลาดอะไรบางอย่าง สอง SL ตามสถิติ SL เพราะเราพลาด เช่น เฮ้ย demand zone มันปกติสูตร demand zone คืออะไร ใหญ่ยาวเต็มแท่งเนื้อแน่นไส้น้อย ใช่ไหม แต่บางทีเราพลาดไส้ demand zone ยาวเฟื้อยเลยแล้วเรามโนนะเราพลาดนะเออเราลืมเช็คว่าเฮ้ยไส้มันยาว หรือบางทีโซนต้องไม่เคยถูกใช้มาก่อน อ่า หรือไอเนี้ยชอบพลาดบ่อย แท่งเบสต้องไม่เกิน หก แท่ง แท่งเบสมันเกินแล้วเราลืมกฎข้อนั้นไปแล้วเราเข้าเทรดเนี่ยเทรดเพราะเราพลาดเอง เอออันนี้เรารู้หรอกไอเนี้ยเราต้องรู้ว่า SL เพราะพลาด เออเราก็ได้แก้ว่าอ๋อโอเคครั้งหน้าเตือนตัวเองนะมีสติหน่อย เออมีสติหน่อยว่าโอเค SL เพราะแท่งเบสเกิน หก แท่งอะไรอย่างเงี้ย หรือโอเค ครบทุก checklist ละ จริง ๆ มันควร ที พี แต่มัน SL ไอเนี้ยต้องเข้าใจว่าเป็นสถิติ เช่นไอเนี้ยไม้ที่เรา SL เนี่ยคือ SL ตามสถิติ เพราะถ้าเกิดเราเข้าครบทุก checklist แล้วเนี่ย แล้วมัน SL อะครับ มันก็คือสถิติเลยนะ ซึ่งถ้า SL พลาดเองอะคุณรู้ว่าแก้ตรงไหน แต่ถ้า SL เพราะสถิติ ไอเนี้ยคุณต้องยอมรับนะ เออ get ไหมครับ มันเลี่ยงไม่ได้ ถ้า SL เพราะสถิติ SL เพราะสถิติคืออะไรครับ ก็คือสมมุติเรา win rate ใช่ไหม win rate ทั้งปีเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเทรดหนึ่งร้อยนะผมยกตัวอย่างเนาะ จะชนะแปดสิบแพ้ยี่สิบ คือยี่สิบอ่ะมันโดนแน่นอน ไอเนี้ยคือคุณต้องเข้าใจนะว่ามันเป็น SL ตามสถิติ มันมันมันอยู่ดีมันก็หลุดแล้วแบบอ่ะ no no ไม่มีเหตุผลรองรับ มันก็คือสถิตินะครับที่เราต้อง SL เออเราเราจะได้รู้และยอมรับ คือเวลาเราเข้าใจเหตุและผลของอะไรมากขึ้นนะครับ เราจะยอมรับง่ายขึ้น